ไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สําคัญที่สุดท่านต้องมีพรลบรนะครับพรลบในข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหตุต่อบุคคลนะครับเกิดท่านจะไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ย พรบรจะช่วยท่านได้นะถ้าท่านไม่มีประกรันรถยนต์แล้วเขาถูก,กบุคลากบังคับอยู่แล้วครับท่านต่อภาษีรถยนต์ท่านถึงจะได้พรบรถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ท่านไม่มีพรบรคุ้มครองผู้ประสบภัยพอเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับเป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจรคดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อครับก็ร <S <S ะวรัวงไว้นิดนึงพรบปีหนึ่งแปดร้อยถึงพันต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อ ประกันรถยนต์นะฮะก็ต้องมีพระบรนะไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สําคัญที่สุดท่านต้องมีพรบรนะครับพรบ,รบรเนข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหตุต่ตอบุคคล